พอดีช่วงเนี้ยหนูมีความรักค่ะ
มีแฟนเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะครู แล้ว
เฮ้ย
ไม่อยากจะบอกนะคะว่าเขาอยู่ในแวดวงนิติด้วยค่ะ
แวดวงนิติ เฮ้ยเหมือนในซีรีส์เปล่า
ยิ่งกว่าในซีรีส์ค่ะ แต่ว่าถ้าถ้าครูอยากเห็นน่ะ เดี๋ยวเขาจะแวะมาที่นี่ค่ะ ก่อนที่เขาจะไปศาลเขาจะแวะมาที่นี่ก่อน
มารับเธอเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้อยากเจอแล้วที หล่อเหมือนในซีรีส์
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
อุ๊ยน่ารักอะ อุ๊ย
อ้าวแก้มยังไม่กลับบ้านเหรอลูก
เออหนูรอแม่มารับค่ะครู
ดูอะไรยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เชียว
ดูผู้ชายอยู่ค่ะ
อืมแล้วไปฮะดูผู้ชายเนี่ยนะ ใครอะลูก
เนี่ยค่ะผู้ชายในซีรีส์ค่ะครู ครูดูสิหล่อมาก
มันจะหล่อสู้พวกพี่โหน่งพี่เท่งพี่หม่ำได้เหรอไหนดูสิ
ครูขาอันเนี้ยเขาชื่อคิมซูฮยอนค่ะที่เขาเล่นเป็นทนายไง
ไหนดูสิ
หล่ออ่ะ
เออคนที่เขาเล่นพวก กฎหมายหรือเรียนพวกนิติศาสตร์เนี่ยเขาแต่งตัวหล่อเนาะ
จริงค่ะครูเห็นแล้วนะหนูอยากมีแฟนที่ทำเกี่ยวกับสายนี้เลยอะ ดูสิเขาหล่อมากเลยอะ
เหรอ เอาเรื่องเรียนก่อนไหมลูกเรื่องผู้ชายเอาไว้ที่หลัง
อุ๊ยแรงนะคะ
นี่ค่ะครูน้ำใจจากหนู
ใครสั่ง
เอ้า
ใครสั่งฉันยังไม่ได้สั่งเลย
เมื่อวานอ่ะอาจารย์เข้าฝันหนูไงหนูก็เลยแบ้บรู้ว่าอาจารย์ชอบ
โอ แทนตัวเองว่าหนูเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ อันนี้เผื่ออาจารย์อยากเติมนะคะเหมือนเติมรักเราสองคน
เมื่อคืนไม่ได้พูดเหรอ ขยันจริงเรื่องพูดเนี่ย ทำงานก่อนเถอะ เดินยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ใช่นะ
เออ
สอบได้คะแนนเต็มมาสิ
สวัสดีค่ะ
ยังไงลูกฮะ
อืมคือพอดีช่วงเนี้ยหนูมีความรักค่ะ
มีแฟนเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะครูแล้ว
เฮ้ย
ไม่อยากจะบอกนะคะว่าเขาอยู่ในแวดวงนิติด้วยค่ะ
แวดวงนิติ เฮ้ยเหมือนในซีรีส์เปล่า
ยิ่งกว่าในซีรีส์ค่ะ แต่ว่าถ้าถ้าครูอยากเห็นน่ะเดี๋ยวเขาจะแวะมาที่นี่ค่ะก่อนที่เขาจะไปศาลเขาจะแวะมาที่นี่ก่อน
มารับเธอเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้อยากเจอแล้วที หล่อเหมือนในซีรีส์ เฮ้ย แฟนเธอหล่อขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
สลังเฮโอ ชินจ้ะอืม ใส่สูทเต็มยศขนาดนี้ หล่อเหมือนหลุดมาจากซีรีส์เกาหลีเลยอะ โอ้ย
ว่าจะเกิดอะไร
เออครูครูค่ะ
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรหล่อหล่อ
ครูครูค่ะคือ
ฮะ อะไรอะ
ไม่ไม่ใช่ค่ะ คนนี้ไม่ใช่แฟนหนู
เฮ้ยแล้วเขาไม่ใช่ทนายเหรอ
ไม่ใช่ครับผมเป็นจำเลยครับ
ฮะ คุณเป็นจำเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
จำเลยอะไรมาแต่งตัวดีขนาดนี้ครับเนี่ยใส่สูทผูกไทดูภูมิฐานมากเลยนะฮะ <laughs> ให้ผมเหรอฮะ
ให้คนนู้นหายเยี่ยว
อ๋อ
แฟนแฟนหนูอยู่นู่นค่ะ
รอวันนี้ใช่ไหม
สวัสดีครับ
อุ๊ย
แฟนเธอเหรอ
ใช่ค่ะครู
ครูว่าเหมือนทนายไพศาลนะ
อุ้ยครูขาดูดีๆเหมือนตรงไหน
มีอะไรบ้างครับอะไรไพศาลอะไรเมื่อกี้บอกอะไรไพศาล
เออผม character ดูดูเหมือนทนายไพศาลไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
อ๋อไม่ใช่ครับผมคู่แข่งทนายไพศาลครับ
คุณคือ
ไพสิงห์ครับ
โอ้ อยู่สิงห์บุรี
อ๋อนครนายกครับ
อ๋อ
ทนายส่วนตัวของน้องก้าวครับ
แต่ทำไมเขาแต่งตัวดีกว่าคุณนะฮะ
ไม่จำเป็นแล้วฮะคนเราวัดกันที่การแต่งตัวฮะ
คือผมอาจจะไปขึ้นศาลนะครับผมก็ต้องให้เกียรติศาลเขาหน่อยผมจำเลยครับผมไม่ใช่ทนาย
อ๋อ อ๋อคุณเป็นจำเลยเหรอฮะ
ครับ
อย่าถามอะไรเยอะนะครับเดี๋ยวมันจะเสียรูปคดีนะฮะ
เออผมถามนิดนึงได้ไหมฮะเขาเขาโดนคดีอะไรฮะ
อ๋อผมเป็นรดน้ำต้นไม้เพื่อนบ้านครับ
ฮะแค่รดน้ำต้นไม้เพื่อนบ้านนี่โดนเลยเหรอฮะ
เข้าฉี่รถครับ
อืมไอ้ข้างบ้านมันทำเสียงดังครับผมเลยเยี่ยวรถแม่ง
โอ้
ใช่ครับ
มีท่าด้วย
ใช่ครับ
อืม
ผมท่านี้เลยนะฮะใช่ครับกระโดดนิดนึงเพราะว่า
อืม
กำแพงบ้านอยู่สูง
โอ้
ผมเลยต้องเอื้อมนิดนึง
มีอะไรจะถามอีกไหมฮะ
โอ้ไม่แล้วครับ
ที่รักเก่งจังเลยอ่ะ
อืม เดี๋ยวพาไปทานข้าว
แก้ม เธอดูภูมิใจเนอะได้ทั้งแฟนได้ทั้งพ่อด้วย
พ่ออะไรวะ
เพราะพ่อทุนหัว เพราะเพราะคุณ
อืมอ้าวแล้วนั่นแหละเนี่ย
โอ้
โอ้โหไวจริงพวกคุณ
จำเลยคุณนี่มือไวมากนะฮะ
เออ
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า